รายการค้าวันที่ 12 มกราคม บริษัทส่งสินค้าให้ บจก.ไทยเทรดดิ้ง ได้ตามครบจำนวนที่ลูกค้าสั่ง ซื้อไว้ตามเอกสารเลขที่อ้างอิง 1001 และจัดทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันส่งมอบสินค้าค่ะ ตอนนี้เราจะอยู่ในหน้าเมนูหลักค่ะ เราจะไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะเลือก Invoice สินค้าค่ะ เราจะเลือก 1.2 ขายเชื่อค่ะ โอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ จะให้ระบบรันให้ค่ะ วันที่เอกสารจะใส่เป็น 120158 ค่ะ เราจะมาที่รหัสสินค้านะคะ ขออภัยค่ะ รหัสลูกค้าใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือก C1 นะคะ บจก.ไทยเทรดดิ้งค่ะ กดเลือกเลยค่ะ โอเคค่ะ Yes ค่ะ เราจะค้นเอกสาร SO นะคะ เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เราจะไปที่ค้นระบุเป็นใบนะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ามีรายการเดียวก็คือ 1001 กดเลือกเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะยอดสุทธิคือ 38,520 ค่ะ เราจะทำการบันทึกเลยนะคะ กด F10 ค่ะ ระบบจะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ คือ เดบิต ลูกหนี้การค้า 38,520 บาท เครดิต ขายเชื่อ 36,000 บาท เครดิตภาษีขาย 2,520 บาทค่ะ F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด No ค่ะ รายการค้าวันที่ 12 มกราคมเสร็จสิ้นแล้วค่ะ